ค่ะเริ่มกันที่ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ระดมเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามแหล่งท่องเที่ยวชมนกเพื่อตัดวงจรป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนกหลังอากาศหนาวเย็นมีนกจากไซบีเรียอพยพมาอาศัยเป็นจำนวนมากค่ะ ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ระดมเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วป้องกันการแก้ไขโรคไข้หวัดนกออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและเก็บตัวอย่างสัตว์ปีกตามแหล่งท่องเที่ยวชมนกในเขตพื้นที่ห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าหลังอากาศเปลี่ยนแปลงเริ่มเย็นลงและมีนกอพยพและนกหนีหนาวจากไซบีเรียเข้ามาอาศัยทำรังวางไข่แล้วเป็นจำนวนมากเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกที่อาจจะมากับนกอพยพเข้ามาระบาดสู่คนและสัตว์ในพื้นที่ได้ในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นช่วงที่เอื้อต่อการระบาดของโรคได้ง่ายซึ่งทางปศุสัตว์จะได้เร่งดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าแหล่งท่องเที่ยวชมนกทั้ง 4 แห่งของจังหวัดเพื่อเป็นการป้องกันและตัดวงจรการระบาดของโรคไข้หวัดนกในช่วงฤดูหนาวค่ะ มาต่อกันที่ชาวบ้านริมฝั่งโขงเขตอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะเริ่มปลูกผักฤดูหนาวเช่นผักกาดขาวต้นหอมผักชีซึ่งให้ผลผลิตดีในช่วงนี้นะคะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ500 บาทค่ะ สภาพอากาศที่จังหวัดมุกดาหารเริ่มหนาวเย็นลงส่งผลดีต่อชาวบ้านในหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะที่บ้านคำผักนอกและบ้านบางทรายใหญ่ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักหน้าหนาวหลายชนิดโดยชาวบ้านจะใช้พื้นที่ดินบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงตีแปลงลงมือปลูกผักฤดูหนาวเช่นผักกาดขาวต้นหอมกะหล่ำปลีหัวผักกาดผักชีมะเขือเทศซึ่งให้ผลผลิตได้ดีในช่วงฤดูหนาวโดยจะปลูกเป็นรุ่นที่สามารถเก็บผลผลิตขายได้ทุกวันผักแต่ละชนิดจะส่งขายให้กับแม่ค้าในตลาดสดชาวบ้านจะมีรายได้ประมาณ 500-1,000 บาทต่อวัน มาต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดการประกวดขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ประกอบการแสดงจินตลีลารวมเทิดพระเกียรติในงานร้องเพลงเพื่อพ่อ 84 พรรษาเทิดราชาแห่งแผ่นดินค่ะ
ยามห่างดวงกมล สุริยามองมน
ที่ห้องแสดงสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาได้เข้าร่วมการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประกอบการแสดงจินตลีลาในงานร้องเพลงเพื่อพ่อ 84 พรรษาเทิดราชาแห่งแผ่นดินเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 รวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างประสบการณ์การแสดงออกให้เยาวชนได้แสดงออกในกิจกรรมที่ดี สำหรับกิจกรรมในการประกวดจะมีการกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติและการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประกอบการแสดงจินตลีลาที่มีผู้ร่วมแสดงไม่เกิน 10 คน โดยการประกวดในรอบคัดเลือกนี้มีทีมจากโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาและตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมการประกวดจำนวน 18 โรงเรียน จากนั้นจะคัดเลือกเหลือเพียงแค่ 5 ทีมเพื่อเข้าร่วมการประกวดในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 7 ธันวาคม 2554 นี้ โดยทีมชนะเลิศจะได้รับรางวัลเงินสด 10,000 บาทและเป็นตัวแทนร่วมแสดงในงานสโมสรสันนิบาตจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จนที่ว่าเรื่องงามสุดความรักยา
ปิดท้ายวันนี้กันที่เครือข่ายพัฒนาสตรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งนึ่งข้าวเหนียวบรรจุถุงจำนวน 8,000 ถุงส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กรุงเทพมหานครค่ะ ที่ศูนย์ประสานงานเครือข่ายพัฒนาสตรีตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานพัฒนาสตรีจังหวัดกาฬสินธุ์นำกลุ่มแม่บ้านจัดตั้งครัวอาหารตามโครงการครัวรัฐบาลที่มอบหมายให้ทุกจังหวัดจัดขึ้นด้วยการระดมกำลังบริจาคข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งนึ่งข้าวเหนียวและบรรจุถุงจำนวน 8,000 ถุงนำไปสมทบกับท้องถิ่นและองค์กรอื่นๆในจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนดำเนินการส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสานช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ